ตั้งน้ำนะครับ เดาะเกลือลงไปเล็กน้อย นำผักคะน้าลงลวกนะครับ เราจะลวกแค่ผักสลดก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นนะครับ แช่ไปสักครู่ก็นำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำนะครับ น้ำมันหมูนะครับ พริกแดงจินดากระเทียม พอพริกแดงจินดากระเทียมหอมดีแล้วผมจะตามด้วยปลาเค็มนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสเลยนะครับ ด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสเล็กน้อยนะครับ เวลาปรุงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะ ปลาเค็มเรามีความเค็มอยู่แล้วเนาะ ตัดน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยคะน้าเลยครับ แห้งก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ คะน้าปลาเค็ม ฝีมือครัวเที่ยวตามใจ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดคะน้าปลาเค็มฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ